สวัสดีครับผมลุงทิศนะครับ ก็ได้ ลมมันแห้งนะครับ มื้อนี้ลมแห้งก็ เต็นท์นี่โอ้ยพังเบิดเลยครับเต็นท์เนาะ มันลมพัดกันบ่เอาผ้าออกนี่ผมว่านี่กระจกนี่อยู่ออฟฟิศหรือว่า บ้านพักนี่ผมว่ามันสิแตกเบิดแล้วครับผมก็เลยได้ เอาออกนะครับเอาปลดผ้าออกเนาะมันลมนี่ แห้งผิดปกตินะไคอยู่ครับยังบ่ทันได้ออกมาวิด ครับบ่ทันได้ออกมาวิดก็ เลย ลมมันมามันมาตีขาล้มสามสี่ขาก็เลยได้เอาพากันซอยเอา ผ้าออกนะครับผ้าเต็นท์ออกกับทีม แดนเซอร์คอสตูมนะครับเนาะไปเบิ่งกันครับไป นะครับ นี่ครับเต็นท์ ลมมันแห้งนะครับลมแห้งเนาะครับเนาะแต่ว่าเต็นท์นี่ คันบ่เอาผ้าออกครับ คันบ่เอาผ้าออก ออฟฟิศหรือว่านี่ผมย่านกระจกแตกเบิดละครับเพราะว่า ลมนี่แห้งแบบ เต็นท์นี่พังเบิดนะครับพังเบิด ผมก็ได้ มารื้อกับทีม คอสตูมครับนี่เนาะครับเนาะ <laughs> พวกก็รื้อแล้วเนาะ
ครับผม
คันบ่ออกนี่โอ้ยคิดว่ากระจกแถวนี่ครับแถบนี่ แถบนี่ตัวมันแตกเบิดละครับเพราะว่าลมมันแห้งนะครับ ลมแห้งนี่เกินครับลมมือนี่นี่ครับขนาดมัดไว้นะครับเด้อนี่ ขนาดเพิ่นมัด ขนาดเพิ่นมัดอันแบบว่ามัดเสายึดไว้แบบแน่นหนาครับ ตาลมมันตีผางเครื่องมันเพราะว่าขาก็ได้ หลุดลงเบิดนะครับนี่ครับ ผ้าผมก็ แล้วกองไว้นี่ครับให้เจ้าของเพิ่น มาหนีเองเนาะเพราะว่าเพิ่นสิได้ตั้งอีกอยู่นะครับเพิ่นสิได้ตั้งอีกอยู่แต่ว่า ผมก่อนสิออกไปขอนแก่นนะครับ ก็เลย มาเอาออกครับบ่ออกบ่ได้ครับนี่เพราะว่าทั้งออฟฟิศทั้งหยังนี่ผมคิดว่า กระจกนี่ ย่านแตกนะครับเพราะว่า มันควงมันนี่เบิดนะครับนี่เพราะว่าขานี่ล้มลงเบิดแล้วครับนี่ ก็เลยได้มาเอาผ้าเอาหยังออกซอยกันกับพวกนี่ครับทีมของคอสตูมนะครับ ก็ได้มาเอาออกซอยกันนะครับ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เก็บนะครับคือโกเทียเพิ่นก็ เอาไว้มันก็ได้อยู่ครับคันบ่มีลมนะครับแต่ว่างวดนี้มันลมแห้งครับลมหัวกับหัวก็มา นี่ครับใครอยู่ออกไปบ่ทันวิดเนาะครับเนาะ คันออกไปวิดแล้วนี่ก็จักสิหยังเป็นหยังล่ะก็บ่ทันฮู้นะครับ ก็ คิดว่าถ้ามันเพิ่งออกไปนี่ก็ สิเวทีแล้วครับมันสิไปกระทบกับเวทีครับลมมันแห้งๆนะครับ ลมแห้งๆก็สิ พุ่นละม้วนกระจกม้วนหยังนี่คิดว่าสิแตกนะครับ ฟังเสียงว่าซั่นโอ้ยมันเพลงเปลงบางเลยครับ <laughs> พอลมมันตีแห้งนะครับลมแบบว่าลมหนาวแต่ว่ามื้อนี้เป็นลมมือแรกแต่มันก็ลมแห้งแน่นะครับ นี่เนาะครับเนาะ โอ้ย ว่าแม่นว่าแม่นเสียงอีหยังมือบ่ำมือบ่ำบ่ำเนาะครับเนาะ ว่าแม่นเพิ่นก่อสร้าง <coughs> คฤหาสน์มาเบิ่งมันบ่แม่นนะครับมันบ่แม่นมันแม่น เต็นท์นะครับเต็นท์ถูกลมพัดนะครับมาตีใส่กับ อย่าหลังลานเวทีนะครับลานเวทีฟังเสียงปึ้งพามปึ้งพามเลยครับ คันแบบว่า คันปล่อยไว้อีกจักหน่อยนี่ มันก็สิ คันเวทีบ่ล่มก็สิม่วนออฟฟิศม่วน นี่ครับ ว่ามันสิแตกเบิดล่ะครับคันเวทีบ่ล่มคันล่มก็สิแตกคือเก่าล่ะครับคิดว่า ลมมันแห้งแห้งครับเต็นท์สองหลังว่าดอกเต็นท์สองหลัง บั่นกับเจอกับลมแห้งๆนะครับ มันก็เอาบ่อยู่เนาะครับเนาะขนาดลักเพิ่นก็ยึดไว้แบบ ยึดไว้แบบดีอยู่ครับนี่มันก็ยังพังออกเบิดนะครับ นี่ครับ นี่ครับเพิ่นก็มัดใส่กับเสากับหยัง ตา ล่มนี่ติครับมันแห้งเอาเลยเกินนะครับคันแม่นผ้าแบบ คันแม่นผ้าเก่าแน่นะครับ คันแม่นผ้าเก่าแน่ผมว่ามันผ้ามันก็สิได้ขาดนี่ผ้าเพิ่นก็ยังใหม่ๆอยู่เนาะ มันก็เลยบ่เป็นหยังนะครับ แต่ว่ามันมาล่มนะครับมันถอนขาแบบว่ามันยกขึ้นเลยนะครับ มันยกขึ้นเลย นี่ว่าโอ้ เป็นตาย้านเนาะครับเนาะเป็นตาย้าน อย่าคันมันออกไปนี่ก็สิเวทีล่ะตัวระดับแรกนะครับม่วนไฟม่วนหยัง เพิ่นก็ผมว่ามัน คันเวทีล่มนี่ก็ ผมก็ว่ามัน ไฟนี่ก็สิมุนเบิดแล้วครับไฟเพิ่นหลายๆบ่จักจอบ่จักหยังเนาะครับเนาะ นี่ครับบ่น้อยนะครับ ทรัพย์สินเพิ่นม่วน บริษัท สายันแน่แล้วก็อาจารย์เฮียนแน่นะครับเป็นไฟเนาะจอ แอล อี ดี นะครับ ผมว่ามันสิพังเบิดนะครับคันบ่ม้างออกจังว่า ทีมแดนเซอร์คอสตูมเพิ่นก็ได้แล่นออกมา <laughs> ม้างมาแก้ออกซอยกันมาเถอะแต่ว่าซั่นโอ้ยเรียบร้อยเลยครับ แต่ว่าซั่นเรียบร้อย คันออกไปบิดนี่บ่มีไผเห็นเนาะครับเนาะสิบ่มีไผเห็น ก็ มีแต่ อาจารย์ขาวกับรถดีก็สินอนอยู่ข้างบนนะครับนอนอยู่ข้างบน ห้องสตูดิโอทั้งเทิงก็สิบ่ฮู้จักนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็นอนอยู่ข้างบนเนี่ยก็สิยังอยู่สองคนคันแม่นออกไปวิทย์นี่ก็อันตรายแน่อยู่ครับ อันตรายแน่อยู่ลมแนว จักมันสิล่ม อีกดนมันไดนะครับนี่นี่นี่คันบ่เอาอันนี้ออกนี่ไปได้ครับนี่ เพราะว่ามันมุนหมดแล้วนี่คันบ่เอาผ้าออกเนาะ นี่ครับกูกูเที่ยวเพิ่นก็เอาออกไว้อยู่กะว่า อันนี้แล้วเพิ่นก็เอาออกกะว่ากะมือไล่เพิ่นก็มากางใหม่นะกูเที่ยวแต่มื้อนี้ มื้อนี้เพิ่นเอาแช่ไว้เลยนะครับมันเพิ่นถึกจังหวะลมมาคันบ่มีลมมันก็บ่เป็นหยังเนาะครับก็เป็น ลมดีอยู่เนาะครับเนาะบ้านนี้คือมื้อนี้มันมีลมนะครับลม หนาวแต่มันเป็นลมมือแรกนะครับมันเลยลมแห้งแน่ นะครับโอ้ย กดบังครับเบิ่งเบิ่งต้นไม้ครับต้องเกียรติเบิ่งต้นไม้นี่ครับ จักสิว่าแห้งว่าคอยเนาะครับลมเนาะ จนเต้นเอาบ่อยู่วันเนาะจนเต้นเอาบ่อยู่เลย นี่ครับโอ้ย ลมแห้งอีหลีครับหมุนหวันวันเลย นี่ครับ นี่ครับทีมแดนเซอร์เพิ่นก็คือสิมาเบิดทุกคนแล้วเนาะครับเนาะ นี่ครับสังเกตมึงลมครับสังเกตมึงลมนี่ครับตอนมันเบาลงแล้วนะครับนี่ ตอนเบาลงแล้ววันต่อ อุ้ยลมแห้งอีหลีครับลมแห้งอีหลี นี่ครับ มา ย่างไปถึง นี่นะครับเนาะโอ้ยกองอาญาเลยผ่าเพิ่นกองอาญาเลยมันดอก ครับ คันแม่นบ่เอาออกเอาเอาเปียดปันแห้งกระจกเสียหลายนะครับผมย้าน ผมย้าน <laughs> อาจจะแตกเบิดก็ได้ครับนี่คือ ตัวนี้คือพวกจอ แอล อี ดี เพิ่นก็บ่ได้เอาเก็บไปเนาะครับเนาะเพิ่นก็เอาค่า เวทีไว้นี่ก็บ่น้อยนะครับราคาเนาะครับเนาะบ่น้อย คือว่าหลายแสนนะครับหลายแสนเติบนะครับนี่ครับจอ แอล อี ดี ของอาจารย์เหียนนะครับ ก็ม่วนเวทีม่วนไฟม่วนหยังนี่เพิ่นก็บ่ได้ปลดลงไว้นะครับ แต่กูเที่ยวเพิ่นก็คือจังเห็นปลดลงอยู่ครับนี่คันเกิดออกไปวิด นี่ครับอุ้ยอันตรายแฮงนะครับคันเกิดออกไปวิด นี่เนาะครับเนาะ เมื่อกี้ก็ พากันได้รื้อนะครับ รื้อผ้าเต็นท์ออกเนาะครับเนาะคันบ่รื้อออกนี่ผมว่ามันจะอันตรายแน่นอนนะครับ ก็เลยได้รื้อกับทีมแดนเซอร์คอสตูมนะครับ ได้รื้อออกกับพวกแม่คิงแหน่พวกนี้ครับ ได้รื้อออก <coughs> ถ้าว่าซั่นบ่ได้เนาะครับเนาะ ผมว่าแม่นกระจกหรือว่าด้านเวทีไฟโคมไฟหยังต่างๆนี่ผมว่าแม่น เที่ยสิเบิดมื้อนี่คิดว่าสิ ล่มนะครับเวทีต้องล่มแน่นอนนะครับเพราะว่าลมมันแรงเหลือเกินนะครับ ครับผมลุงทิศก็สิได้ขอปิดคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อครับเด้อคลิปหน้าพ้อกับลุงทิศใหม่ ขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับบ่ข้ามโฆษณานะครับครับเป็นกำลังแรงใจให้ลุงทิศเนาะครับเนาะครับผม